สวัสดีครับทั้งสองท่านครับคุณชัยคุณปวีณาครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้น่าจะมีน้ำหนักพอสมควรนะคะสำหรับการพักโทษของคุณบุญทรงที่เข้าเกณฑ์และทยอยได้รับการอภัยลดโทษกันมาอย่างต่อเนื่องแต่ในมุมมองของคุณสุริยะใสมองว่าสมเหตุสมผลแล้วก็ตรงกับช่วงจังหวะเวลาพอดีแบบนี้ฟังขึ้นไหมคะ
ถ้าดูจากระเบียบของราชทัณฑ์เนี่ย มันก็ไปด่าเขายากอะถ้าพูดถึงนะครับ
ค่ะ
จะไปวิพากษ์วิจารณ์จะไปตำหนิ ราชทัณฑ์เลยเนี่ยผมก็คิดว่าก็อาจจะ ไม่เข้าท่าเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆที่ราชทัณฑ์ถูกวิจารณ์ในเรื่องนี้คือการ ออกระเบียบเรื่องนี้นะครับว่าที่พักโทษนักโทษที่จองจำในคดีที่เป็นคดี ที่มีความผิดร้ายแรง นะครับแล้วก็วางระเบียบให้มีการ ปรับลดโทษกันจนแบบจาก สี่สิบแปด ปีเหลือ สิบ ปี นะครับแล้วก็ หก ปี เจ็ด ปีก็ได้ออกจากเรือนจำและทำนองเนี้ย
ครับ
ระเบียบตรงนี้มันถูกวิจารณ์ตั้งแต่ถ้าจำไม่ถ้าจำก็ได้ก็สัก สองสาม ปีแล้วใช่ไหมครับในเคสของคุณทักษิณด้วยนะครับก็ถูกวิจารณ์ว่าระเบียบเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็นธรรมเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อราชทัณฑ์ถือระเบียบเนี่ยที่มันประกาศไปแล้วเนี่ย มันเลยเป็นเรื่องยากที่เราจะไปตำหนิต่อว่า ในทางตัวกฎหมายในทางนิตินัย นะครับเขาอาจจะอ้างได้ว่าก็เขาเขาก็ดูตามระเบียบเนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวระเบียบมันเป็นปัญหาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วซึ่งก็ต้องไปว่ากันจะรื้อกันได้ไหมยังไงพวกนี้นะครับเพราะว่าจะเกิดกรณีเอ๊มี คน มีอำนาจทางตุลาการที่ใหญ่กว่าศาลอีกหรือเปล่าในประเทศเนี้ยนะ
ครับ
โดยเฉพาะราชทัณฑ์จะออกระเบียบไปตามมาซึ่งซึ่งระเบียบจริงๆเขาก็บอกนะจะพักโทษใครเนี่ย ต้องมีตัวแทนจากหลายฝ่ายใช่ไหมครับมีตัวแทนจากผู้พิพากษาด้วยทำนองนั้น โอเคตัวตัวปัญหาระเบียบกฎหมายเนี่ยไปว่ากันอีกทีแต่ว่าที่มันเป็นนัยยะทางการเมืองเนี่ยนี่แหละที่มันเป็นประเด็นก็คือว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันจะไปผูกอยู่กับ การกลับบ้านของคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีที่คุณทักษิณก็พูดหลายครั้งใช่ไหมครับว่า ปีหน้าอาจจะกลับสงกรานต์บ้างก่อนสงกรานต์บ้างอะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้จะกลับด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยมันถือระเบียบที่ปล่อยตัวคุณบุญทรงเนี่ย มันไม่มันไม่โยงกันโดยโดยตัวมันอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้โยงกันตัวกฎหมายแต่ว่า ในแง่ของจิตวิทยาการเมืองเนี่ยมัน มันส่งผลแน่นอนแหละไม่มากก็น้อยนะครับว่า เอาเรื่องจำนำข้าวก็จบแล้วมีผู้รับผิดไปแล้วอ่ะใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับนโยบายจำนำข้าว จี ทู จี บ้างหรือการ ผลักดันกำหนดนโยบายกำหนดมาตรการอะไรบ้างเนี่ยมันก็ติดคุกเสียเปียงก็ไปแล้วนะครับคุณภูมิก็ได้ละอะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะมันก็เลยกลายจะกลายเป็นจิตวิทยาทางการเมืองก็เลิกแล้วต่อกัน
ครับ
รัฐบาลปรองดองรัฐบาล ข้ามขั้วแล้วเนี่ยใช่ไหมครับจิตวิทยาทางการเมืองมันก็คงมีผลระดับหนึ่งแหละ นะครับอาจจะไม่ไม่มากก็น้อยในทัศนะผมนะครับ
ครับ เรื่องนี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นสักเจ็ดปีแปดปีที่แล้วเนี่ยน่าจะมีเป็นเรื่องใหญ่นะครับคงจะมีมวลชนไม่โอเคด้วยมากๆแล้วก็อาจจะนำไปสู่การออกมาชุมนุมประท้วงได้แต่ในปัจจุบันคุณสุริยะใสอ่านกระแสสังคมการเมืองจะถึงขั้นนั้นไหมครับที่จะมีใครออกมาต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณบุญทรงหรือเรื่องที่คุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านด้วยวิธีการแบบเงื่อนไขแบบนี้นะครับ
การวิพากษ์วิจารณ์ทำนองไม่เห็นด้วยเนี่ยผมก็เห็นเยอะนะในโซเชียลอะไรพวกนี้แต่ว่า ถึงขั้นจะลงถนนหรือเปล่าเนี่ยยังยังไม่มีใครเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็น
ครับ
ผมคิดว่าในทางการเมืองเนี่ยเรื่องบรรดาข้อหาที่มันเกี่ยวข้องกับคดีจำนำข้าวอ่ะ ซึ่งมันมีหลายกรรมหลายวาระเนี่ยนะครับ มันก็ทยอย ติดคุกติดตารางถูกดำเนินคดีกันไปนะครับก็มีคุณยิ่งลักษณ์ คนหนึ่งแหละที่ยังหนีคดีที่มีศาลลงโทษไว้ห้าปีเนี่ยนะครับให้เราลงยาเนี่ย ก็ยังไม่กลับมานะครับมันอาจจะเป็นประเด็นที่ยังผูกปมอยู่แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกมันก็
ครับ
มันก็ผ่อนลงตามสถานการณ์นะครับ หมายความว่ามันก็มีคนรับผิด ไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าเอาเอาโอเคละส่วนหนึ่งก็ยังยังยังหนีคดีกันอยู่เนี่ยก็ตามหมายจับกันต่อนะครับแต่ว่าอารมณ์มันยังเอ่อเป็นอารมณ์ที่แบบขมึงตึงแบบเมื่อ หก เจ็ด แปด ปีที่แล้วสมัยนู้นเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่ามันก็ ลดน้อยถอยลงธรรมดาฉะนั้นถ้าจะเอาหยิบประเด็นนี้ไป ปลุกเพื่อให้มีการชุมนุมเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่ประเด็นที่มันจะ ถูกอ้างไปจนทำให้สถานการณ์มันสุกงอมและก็นำไปสู่เคลื่อนไหวมวลชนซึ่ง ถ้าจะดูประเด็นจำนำข้าวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือพื้นที่ทับซ้อนที่เรื่องเกาะกูดเนี่ย
ครับ
ผมยังคิดว่าประเด็นเกาะกูดยังเป็นประเด็นที่ที่เป็นเผือกร้อนมากกว่าเรื่องจำนำข้าว หลายเรื่องมันก็มันก็เปลี่ยนไปตามการการเวลานะครับแต่แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณยิ่งลักษณ์จะไม่ต้องรับผิดอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็อยู่ที่ประเด็นว่าเราจะเอาคุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านด้วยวิธีการแบบไหนอะไร
ครับ
ก็ยังเป็นประเด็นที่สังคมก็ยังงงอยู่ว่าจะใช้โมเดลคุณทักษิณ
อืม
หรือจะใช้โมเดลไหนเพราะลำพังโมเดลคุณทักษิณเนี่ยก็ก็ยังไม่สิ้นกระแสความอีก
ครับ
เรื่องชั้นสิบสี่ใช่ไหมครับมีการตรวจสอบจากกลไกตรวจสอบทางกลไกทางสังคม สื่อโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันหรือแม้กระทั่งกรรมาธิการปปชอะไรพวกนี้ก็ยังก็ยังไม่ชี้มูลกันนะครับน่าจะประมาณสัก ถ้าไล่ไล่ดูก็น่าจะกุมภาหรือประมาณกุมภานะนะฮะเรื่องนี้น่าจะจะได้ข้อยุติในทางกฎหมายเรื่องชั้นสิบสี่นะครับครับ
ค่ะ ถ้าดูแล้วสถานการณ์อารมณ์ของผู้คนที่ติดตามการเมืองอาจไม่ขมึงตึงเหมือนอย่างที่อาจารย์บอก แต่ถ้าเป็นความสะสมไปเรื่อยๆอะค่ะ ตั้งแต่เรื่องของชั้น สิบสี่ ตั้งแต่เรื่องของเกาะกูด จนมาถึงคุณบุญทรง แล้วก็มีโอกาสที่คุณยิ่งลักษณ์จะกลับมา มุมมองของอาจารย์มองว่าแต่ละเหตุการณ์ที่มันเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่สะสมไปในอารมณ์ของมวลชนเรื่อยๆ มันมีโอกาสที่จะทำให้การเมืองเปลี่ยนไปในภาพไหนได้บ้างไหมคะ
ประเด็นประเด็นนี้สำคัญนะครับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกรู้สึกที่ถูกสะสม
อืม
นะครับจากพฤติการที่ไม่ชอบของรัฐบาลโดยเฉพาะการ ขยับตัวคุณทักษิณมากๆเนี่ยมันก็มีผลนะครับเพราะฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะรู้สึกว่า เขาอภัยให้ได้คุณทักษิณกลับบ้านคนไทยด้วยกันนะครับมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานใช้ประสบการณ์การเมือง ประคับประคองบ้านเมืองอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ว่าที่เป็นอยู่นี่มันคนละอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
หลานก็ไม่ได้เลี้ยง การเมืองก็ยังยังถ้าถ้าถ้ากลับมาเป็นนายกได้คงกลับมาอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกตึงเครียดทางการเมืองมันกลับมาโดยไม่โดยโดยผิดผิดฝาผิดตัวนะครับฉะนั้นรอบนี้ก็เหมือนกันมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่อาจเป็นประเด็นที่เป็นชี้ตายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าการสะสมความรู้สึกของผู้คนว่าเอ๊ะบ้านเมืองปล่อยไปแบบนี้เนี่ย นะครับมันจะเป็นปัญหาและทำให้มันไปกระตุ้นการตัดสินใจแบบ ขั้นสุดท้ายของผู้คนว่าเฮ้ยแบบนี้มันต้องหยุดละก่อนที่ทุกอย่างจะไปไกลกว่านี้อย่างที่ตั้งข้อสังเกตกันก็เป็นไปได้ความรู้สึกสะสมแบบนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่อาจจะไม่ถึงกับเกิดแรงกระเพื่อมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการเคลื่อนไหวทางการเมืองใหญ่ๆได้ใช่ไหมคะ
นั่นก็อาจจะไปบวกกับประเด็นอื่นนะครับเช่นประเด็นเกาะกูดอะไรพวกนี้หรือประเด็นชั้นสิบสี่ที่มันปนกันอยู่รวมทั้งเรื่อง
ค่ะ
ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องก็มองข้ามไม่ได้นะครับ นะฮะเรื่องแจกเงินเนี่ยว่ามัน
ค่ะ
มันดีขึ้นจริงไหมพายุหมุนห้ารอบแล้วหรือยังอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็มันก็ถูกเฝ้ามองอยู่นะครับเพราะหลายเรื่องเนี่ยเดิมพันรัฐบาลเนี่ยมันไม่เกิดจากนโยบาย
ค่ะ
หลายเรื่องด้วยไม่ใช่แค่เรื่องที่มันสะสมกันมาอาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องนโยบายการบริหารบ้านเมืองในปัจจุบันเรื่องคอร์รัปชันอะไรพวกเนี้ยมันก็จะสะสมกันนะครับมันไม่ได้อ่านไม่ได้มีประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับแต่ว่าภาวะสะสมแบบเนี้ยมันจะถูกชี้ขาดด้วยประเด็นใดประเด็นหนึ่งทีที่มันจะเป็นตัวแปรของสถานการณ์ทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ มีกระแสวิจารณ์ว่าคุณทักษิณกลับเข้าประเทศเนี่ยไม่ได้อยู่ในไม่ได้ถูกขังในคุกเต็มๆเลยแม้แต่วันเดียว แล้วก็เชื่อกันว่าคุณทักษิณก็คงไม่ยอมให้คุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นน้องสาวต้องเข้าคุกแม้แต่วันเดียวด้วยเหมือนกัน ถ้ามันเกิดขึ้นแน่นอนครับ อาจจะต้องต้องใช้กระบวนการทางกฎหมาย หรือว่ากติกาอะไรที่มันถูกต้องแต่กระแสสังคมในมุมมองคุณสุริยะใสซึ่งเป็นผู้สังเกตการณ์การเมืองแล้วเนี่ยมองว่ามันจะนำไปสู่อะไรครับ ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์กลับมาแล้วไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวนะครับ
ผมว่านั่นนั่นราดน้ำมันเข้ากองไฟแน่นอนนะครับ แม้ในที่สุดแล้วปปช.จะไม่ชี้มูลได้ชี้มูล ไปคนละทางกับกระแสสังคมเรื่องชั้นสิบสี่
ครับ
นะครับ ถ้าเราย้อนไปดูเคสคุณทักษิณในเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยยังไงก็ต้องเริ่มต้นจากการขอพระราชทานอภัยโทษก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
กรณีคุณทักษิณก็ได้พระราชทานอภัยลดโทษลงมาจากแปดเหลือหนึ่ง แต่หนึ่งปีเนี่ยไม่ติดสักวันเนี่ยนะครับ ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ใช้โมเดลนี้สังคมก็คงตั้งคำถามอีกแล้วก็คง ไม่ใช่แค่กลไกยุติธรรมที่ถูกตั้งคำถามแล้วก็ กระทบกับความน่าเชื่อถือนะครับกลไกอื่นสถาบันยุติธรรมในภาพรวมด้วยนะครับก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะประเทศนี้มันไร้ซึ่งถือแปรไปแล้วนะครับตรง
ครับ
อืม
นั้นก็แน่นอนอาจจะเป็นประเด็นที่หนักหนาสาหัสกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ด้วยซ้ำไป
อืม
ค่ะ
นะทั้งหมดเนี่ยนะครับที่คุณบุรชัยถามเนี่ย ถ้าไปต่อจิ๊กซอว์ดูก็จะเห็นว่าปีหน้า มาผ่าหลายลูกนะครับก็จะดูกันแล้วก็มันอาจจะทำให้การเมืองไทยมัน
ค่ะ
ร้อนระอุจากตัวคุณทักษิณหรือคนในรัฐบาลเองมันไม่ได้ร้อนระอุจากประชาชนหาเช้ากินค่ำ
อืม
หรือผู้ฝ่ายที่ถูกมองว่าอยู่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลนะฮะมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับครับ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะมาพูดคุยกันในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ